ชมพู่อารยาพาลูกสาวน้องแอบิเกลมารับแสงแดดบ้านคุณยายใช้แววผมสีทองผิวขาวอมชมพูแววฝรั่งชัดมากขึ้นแท่นคุณพ่อคุณแม่ลูกสามแล้วสำหรับชมพู่อารยาและสามีน็อตวิศรุตรังษีสิงห์พิพัฒน์ที่ทางด้านชมพู่อารยาเพิ่งคลอดลูกสาวคนที่สามน้องแอบิเกลไปเมื่อไม่นานมานี้ซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าถึงแม้ว่าจะเพิ่งคลอดออกมาได้เพียงเดือนกว่าๆแต่แฟนคลับของน้องแอบิเกลนั้นล้นเลยทีเดียวและทางด้านชมพู่อารยาก็มักจะออกมาโพสต์โมเมนต์ความน่ารักระหว่างพี่สายฟ้าและน้องพายุซึ่งหลายๆคนก็ต่างคาดเดากันว่าน้องแอบิเกลนั้นหน้าเหมือนใครกันระหว่างพี่สายฟ้าหรือพี่พายุกันแน่ล่าสุดชมพู่อารยาได้ออกมาโพสต์คลิปหลังทายาททั้งสามคนสายฟ้าพายุและน้องแอบิเกลไปเที่ยวหาคุณยายหนิงที่บ้านโดยชมพู่อารยาเผยคลิปที่ลูกๆชมสวนหลังบ้านคุณยายซึ่งได้เห็นน้องแอบิเกลรับแสงแดดแบบชัดๆซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าน้องแอบิเกลนั้นมีผมสีประกายทองคิ้วทองผิวขาวอมชมพูเรียกได้ว่าทำเอาคอมเมนต์บอกว่าไปทางฝรั่งชัดเจนเลยจ้า
นี่อันนี้อะไรพี่พามาดูนี่ก่อนเร็ว
น้องเกลชมสวนสนุกไหมคะสวนยายเป็นไงสวนยาย สวนยายสวยไหมคะน้องเกล เดี๋ยวกินมะเขือเทศนะมื้อหน้ากินนมมะเขือเทศไหม
ใครเอามือมาจิ้มของยาย น้องเกล ใครเอามือมาจิ้ม
เกลหรือเปล่า
เนี่ยนี่นี่ใครเอามือจิ้ม จิ้มทำไมต้นไม้ยายตายเนี่ย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ